นะคะ เดี๋ยวดิฉันให้คุณดูหนังสือเรื่องคู่มือชีวิตเนี่ยนะ รุ่นแรกๆเลย ที่ออกมาเนี่ย คุณเห็นไหมว่า หน้าปกเนี่ยนะ เชยสุดๆ <laughs> เชยสุดๆ 120 บาท 120 เล่มหนังเนี่ย นะคะ ยังจำได้เลยว่าเลือกหน้าปกเนี่ยนะ กับ ลูกชายว่าจะเลือกรูปไหน แล้วดิฉันก็ innocent มาก ไม่รู้หรอกว่านี่เป็นหน้าปกที่เขา <laughs> เอาเฉยๆมาให้เรา นะคะ แล้วก็อีกไม่กี่ปีต่อมา ได้มีโอกาสคุยกับ เนี่ยเจ้าของสำนักพิมพ์อ่ะ อันนี้อ่ะ สกายบุ๊กอ่ะ ที่เขานั่น เขาบอกว่าหน้าปกของอาจารย์ทำไมเนี่ยเลือกแบบเฉยๆ แล้วก็ อ้าวเหรอ แล้ว คุณเลือกให้นะเนี่ย <laughs> เขาบอก คือมันน่าจะทำได้ เขาทำได้ดีกว่านี้อะ เข้าใจไหม แต่เราไม่รู้ เราอยู่อังกฤษ เรา innocent มากเลย innocent มากเลยนะคะ ตรงนี้แหมมันมีไอ้พวกมนุษย์ต่างดาวหรืออะไร โอ้โห อะไรเนี่ย เนี่ยเลือกกับลูกชายคนเล็กเนี่ย เจ้าสันติสุข นะคะ ตอนนั้นเขาก็14 15 นะคะ ปี แต่ตรงนี้ต้องการให้คุณเนี่ยดูว่า หน้าปกเฉยๆ นะคะ ตรงนี้ที่จริงมันขายไม่ได้หรอก มันขายไม่ได้หรอก ใครเห็นหน้าปกแล้วเขาก็ไม่เอาละ ตอนนั้นเนี่ยเขามีหน้าปกแบบที่เรียกว่าพอคุณที่มันมีส่วนนูนขึ้นมา เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่มันไฮเทคขึ้นน่ะ ตอนนั้นน่ะที่จริงเขามีแล้ว แต่เขาไม่ได้แนะนำให้เรา นะคะ เพราะเขาต้องการที่จะ sorry make money a bit more ก็ใช่ไหม ก็เลยทำแบบให้เราแบบว่าแบบถูกๆพอไปที แต่เราไม่รู้อ่ะ เราไม่รู้ เขาพิมพ์ให้ เราก็คิดว่า เราจ้างเขาพิมพ์ เขาพิมพ์ให้ก็ตามเขาอ่ะ ตอนช่วงนั้นไม่มีประสบการณ์อะไร จนกระทั่งเขาอ่ะมาพูดเอง แต่ที่จริงบก.เขาเอามาให้เราเลือกแหละ แต่ตัวเจ้าของเองเขาไม่รู้ บอกว่าทำไมอาจารย์ไม่ใช้อะไรแบบนี้ เราถึงว่า โอ้ นี่แสดงว่ายูมีของดี แต่ยูไม่แนะนำเรา นะคะ แต่อย่างไรก็ตามมันก็ไม่เป็นไรแหละนะ แล้วก็ดิฉัน พูดไว้แล้วตั้งแต่ตอนนั้นเลย หนังสือเนี่ยนะจะต้องถูกที่สุด ถูกที่สุดเลยที่จะให้คนเนี่ยนะ หมู่มากเนี่ยนะสามารถ อ่านได้ พวกนี้ตอนช่วงนั้นดิฉันมาสอน ยังไม่ได้สอนเมืองไทยด้วยซ้ำมั้ง นะคะ แล้วก็แต่ว่ามันขายได้ในช่วงนั้นที่มันเริ่มกระจายออกไปได้ ไม่ใช่เพราะหน้าปกแน่นอน แต่คือเนื้อหา ใช่ไหม คือเนื้อหา เนื้อหาเนี่ย1แล้วก็ราคา1มีลูกศิษย์คนหนึ่งเขาบอกว่าพอผมเห็นเนี่ยหนังสือเนี่ยหนาขนาดนี้แล้วเห็น120นะผมไม่คิดอะไรผมคว้าละ นะคะตรงนี้ก็เป็นการช่วยการตัดสินใจอย่างหนึ่งแต่เล่มที่ดิฉันเนี่ยบอกคุณเอกว่าที่ดิฉันต้องการเลยนะขายแพงที่สุดคือเรื่องดีนะ <laughs> แพงที่สุดก็คือเท่าไหร่ดิฉันไม่รู้เลยเขาตั้งราคาเท่าไหร่แต่บอกในหนังสือว่าขอตั้ง295นะคะตรงนี้เนี่ยเพื่อต้องการที่จะเอามาช่วยจุนเจือนะคะผันเข้ามาหาดิฉันเพื่อดิฉันจะได้ผันต่อไปให้คนอื่นดิฉันจำเป็นต้องมีเงินนะคะไม่ใช่มีเงินที่จะเอามาทุ่มให้กับตัวเองดิฉันจำเป็นต้องมีเงินที่จะผันให้กับคนอื่นที่เขา ต้องการที่เขาจำเป็นที่เขาลำบากอะเข้าใจไหมเพราะดิฉันเนี่ยจะสังเกตเห็นความลำบากของคนนะคะแล้วก็เนี่ยจะได้ มีความมีอำนาจพอที่จะเอาอะไรต่ออะไรพวกนี้ช่วยคน โอเคนะคะ อันนี้ก็เนี่ยลูกศิษย์คนหนึ่งโอ้โหนี่หนูนี่ก็เรียกว่ารู้จักอาจารย์มา10 ปีแล้วเนาะ ได้อ่านหนังสืออาจารย์10 ปีแต่นี่เป็นครั้งแรกที่มาอบรม ใช่ไหมจริงๆโอ้โหนี่ก็เห็นไหมบางทีนะ <laughs> แต่มาได้มานั่งอบรมนี่อีกเรื่องหนึ่งเลยเนาะใช่ไหมต่างจากการอ่านหนังสือดีค่ะอนุโมทนาบุญนะคะ เดี๋ยวเรามาเรื่อง กฎแห่งกรรม